ก็ถือว่าเขาได้ปูเนาะนี่92นี่
มันก็เก่ามันสูตร
แต่ว่าจับคู่บ่เขาครับผมเนาะ
เก่าอยู่มันจับบ่ถูก คืออีกบ่อยากให้หลายแต่อีกคนนึงคือเก่าสองอ่ะ
ครับผมปู่
นี เพราะว่ามัน2กับ3เฮานั่นแล้วเฮาอย่างแล้วนะสูตรนี้
ครับผมสวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะผมกับอยู่วัดปู่72ครับผมจะมาตามตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ ก็มีแฟนคลับทางช่องครับผมเนาะโอนเงินผ่านผมมาครับผม มาให้ปู่72ครับผมเนาะนี่ครับผม คุณสวลีศรีหาจันทร์ครับผมเนาะ
ฮะ
นี่ครับผม
ยังเลยยังเลย
500 บาทครับผมเด้อ มาให้ปูครับผมเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญครับผม ปูครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ปูครับ
ละครละครละครไอ้สุดอกมัน ขึ้นมาให้
สาธุครับผมเนาะ
เต็มเต็มเลย ยะถาวาริวหาปุราปริเปรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะคปติ อิสตังปฏิตังตุมหังปเมวะสมิสโตสเพปเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามนิโช ยุลาโสยถาสพิติโยวาสันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตาโต ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุครับผมเนาะขอให้ FC ทางช่องครับผม โชคโชคมันครับผมร่ำรวยเงินทองครับผม
เดี๋ยวรอบล้นเขียวสวดใบแย่ๆให้ใส่กระเป๋าเงิน
ครับผมปู
ได้ขาย
ขายของดีแม่ขายของดี
นั่งกับแม่ครับผมเจแดงครับผมเนาะ
ไปก้อนแล้วแล้ว
แม่ไปแล้วครับผมเอาขอต่อครับผมเนาะ นี่ครับผมมาตามเลขปูให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นได้ปูครับผม งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็หลุด ว่าถูก ตัดเก็ตออกออกเก็ต
แม่นปูผมว่าแล้วบัวผมว่าเนี่ย
เกียดโยน ตัวมันเนี่ยมันก็มันได้จะ92
ครับ
บาทสามารถนะ
ครับผม
คือตัวนี้ว่าที่อ่านให้บนอ่านล่างว่าสั่น
ได้ 92ครับ ครับ
เอาเจ็ดออก
ครับผม
เจ็ดออกออกออกอีหลี
ครับผม นี่ครับผมเนาะ
นี่เพราะเอาของครูนี่เห็นไหม
ก็ถือว่าเขาได้ปูเนาะนี่92นี่
มันก็เก่ามันสูตรเก่าอยู่มันจับบ่ถูก
แต่ว่าจับคู่บ่เขาครับผมเนาะ
คืออีกบ่อยากให้หลายแต่อีกคนนึงคือเก่าสองอ่ะ
ครับผมปู
นี่ เพราะว่ามัน2กับ3เฮานั่นแล้วเฮาอย่างแล้วนะสูตรนี้
ครับผม
เพราะว่าอันถามมาใส่02 03นี่มันพอออก02ออกแล้วนี่ก็ดีเหลือ92คู่นึงแต่จับอีกตัวคู่นึงนี่
ครับผมปู
จับบ่ถูก
นี่ครับผมเนาะหมดที่แล้วครับผม93ครับผมผ่านไปแต้มนิ่งครับผมเนาะ
06มา07 70
ครับผม คือผมไม่ปูผมซื้อ93หลายงวดที่แล้วครับผมก็บอกออกครับผม
ฮะ นั่นแหละเอาแต้มอันนี้ก็แต้ม
ออก 92เลย
60ก็แต้มมา07
ครับผม
ถ้าเรา
เสียดายครับผมเนาะ
วันนี้เพิ่มเลยออกเป็น2คู่คือเก่าแล้วบัด เพิ่มเตรียมมา
มันมาปู
นั่น
นี่ครับผมเนาะ ชุด ในตารางครับผม89 01 23ครับผม
นี่แน่ประตัดเลยงวดนี้
กันนะปู
ลังเล
<laughs> ครับผม
จับได้อีกละ
บน591 90 81 80นี่แหละครับผม
คือเนี่ยตัวเดียวนี่เน้นเลย
เน้น591ที่ปู
แมน คือล้างเข้ากับคู่เดียวนี่
ล่าง30 09 60ครับผมเนาะบนล่างครับผม90 09นะปูเนาะ
แมน
นี่ครับผม นี่ครับ แต่ว่าปูนี่เด้ ตรงกันหลายเจ้าครับผม8008
แปดมันก็เป็นตัวเด่นตัวส้นแต่ว่ามันนั่น
ครับผม
มันบ่ปานใด
ครับผม
แต่แปดเด่นอยู่แปดเด่นหลายสูตรอยู่แต่ตัวที่อันสมควรมากคือบักเก่าแหละ
ครับ นี่ปปู
แม่น
พอว่าครับผมเนาะปี65ครับผม9กับ0มาทุกงวดครับผมเด้อบอกเก่ากับ0ครับผมเนาะ
เก่ากับศูนย์เข้าได้ดีนะ
นี่ปู ตั้งแต่ท้ายมากเมื่อวันครับผมสองมือมานี่80ตรงกันเกือบทุกเจ้าครับผม
แต่ส่วนมากอะถ้าคนเล่นร้ายมันจะมา90
ก็ฟื้นกระดังนี่ปู
<laughs> อะไรงี้ก็ว่า
ปูสี่ศูนย์วงกลมแห่งมือเศร้าอยู่ครับผม09ครับผม
นี่แหละตานประเภทมากๆกว่านี้คือ ถ้าเรียกนะเนาะ
ครับ
ฝันเห็นอัน ครูบาอาจารย์วันหนึ่ง
ครับ
เขียนไว้มันเป็นศูนย์เก้า
09ที่ปู
แมน มันเคยเป็นลางแต่ว่าไปเบิ่งคำนวณมันเป็น ติดบนอยู่เด้ติดบนแมนเป็นบน
ครับ เอ้าอันนี้คือว่ามัน90ปู89บ่
ไปเก้า
อ๋อศูนย์มา
คือสูตรอันนี้สูตรเก่าเด้ นี่
ครับผม
มันก็ไปเก้าเด้เห็นปะ
ครับ
เอามาตัดอันนี้ออกเห็นปะ
ครับผม
คือว่าเสียวศูนย์มาว่ามันมีศูนย์แล้วนะ
ครับ
<laughs> ที่ศูนย์มันใส่บักหกนี่แหละ
ครับผมปู
<laughs> ก็เลย6กับ7เขาเลยตัด7ออกนี่
ครับผม
ศูนย์มันมาแล้วนะก็เลยตัด8ออกเพราะมันเป็นหลักร้อย
ครับ
งวดนี้เขามาตัดบัตรนี่ สูตรนี้กับบัตรรถดิ8กับ9เห็นปะนี่8กับ 9นี่มันมา
ครับ
เก้ายังมานะ นี่มาตัวนี้
8กับ9
นั่นแหละงวดนี้นี่สุดมัน
8 กับ9
มาตัวเก่าเนี่ยงวดนี้ สูตรเก่าแหละ8 กับ9
2กับ 3ก็ใส่ปู2กับ3
2กับ3จี2 กับ3ก็สูตรเก่าอีกอ่ะนี่
ครับผม งั้นบ่
ว่าสูตรเก่าดิบอลหลุดดิสูตรนี้บอลหลุดดิ
ไม่ได้2กับ3บ่
แมน
งั้นบ่ปู
ฮะมันข่อยไม่ได้เอาสูตรนี้
<laughs> อ๋อนึกว่าศูนย์นั่น
บ่เลยสูตรนี้ทีมแล้วนี่ทีมแล้วนี่
ภาคเดียวนึงปูบ่ถิ่มดอก งวดเดียวเองมันผ่านนะ
มันผ่านมาเดียวแล้วปล่อยไปแล้วตอนเอาสูตรใหม่บอลหลุดดินี่
ครับผม
สูตรนี้สูตรนั้นมัน1กับ2บ่
ครับ
ถ้ามาใส่สูตรนั้นที่ไว้แกนี่ได้0 2เต็มเลย
ครับผมแมนครับ
ถ้าสูตรนั้นมาใส่สูตรนี้นี่
ครับ
อยู่นี่เรียนสูตรนี้อยู่นี่
ชุดนี้
แม่นี่เห็นปะว่าก็มันก็มาตัวนี้บอลหลุดดิ
ครับผมปู
นี่ <laughs> สูตรไหมมันบ่เป็นสูตรนั้น
สูตรใหม่ที่ปู
แม่นสูตรที่นี่งวดที่3เนี่ยอันนั้นว่ามันหลายงวดพ้นนะนี่
อ๋อ
เห็นปะมันมา3 งวดแล้วนี่
ครับผม
นี่รถงวดนี่ก็ ถ้าสูตรเก่ามาอันบ่
ครับผมปู
นั่นล่ะ9กับ0วะ9กับ 0มาใช้ตัวนี้มันก็ได้330เนี่ยเต็มๆเลย
ครับ 30เด้อปู
แม่นเต็มๆเลย
อ๋อครับผม
30 39
30 39
แม่นตัวเก่าเฮาเนี่ย8อันนี้90เนาะ90 0นั่น
ครับผม9 กับ
ก็
0ครับผมปู
9 กับ 0นี่มันก็มีเยอะ9กับ0นี่นะเห็นปะ9กับ 0 นี่
ครับ ครับผมปูแมนครับผม
มาใส่30 39คือเก่าเนี่ย
30 39
แม่นแต่เฮาคือจับเอาตัวเดียวแล้วดิ30ตัวเดียว
30ตัวเดียว คือว่าเน้น30ในปูตกกันมันก็09 60
แม่น 09 แม่น
บนก็เน้น591ครับผมเนาะ
นั่นก็กันดอก
90 81ครับผมแล้วก็ 80ครับผม
ตัวกัน จับ8จับ9นะ
จับ8จับ9ครับ นี่ครับผมเนาะเลขปูครับผมเนี่ย ก็ถือว่าในตารางก็ถือว่าเข้าดีครับผมนี่ครับ
ว่าอันเห็นบ่หลักแสนน่ะอัน3หลักแสนที่เท่าไหร่
ครับผมแมน
เนี่ย
ผ่าที่ปูนี่
ใส่
3 กับ 4 ไป
บ่เหลวบ่นี่แหมมาเฮ็ดไม้เนี่ย3หลักแสนนี่9 กับ0มาชนน่ะที่ไรว่าแต่60ปี60วันหลวงตะเทียน่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อครับผมครับผมครับครับครับแมน
เห็นบ่นี่
แมนครับ
อันนี้3หลักแสนนี่1กับ2มา2เด้
ครับ
อันนี้3หลักแสนนี่9กับ0มาทั้ง9ทั้ง
ครับ แมนครับผม
0 ตางวดนี้นี่สงสัยเด้ถ้ามันเลี่ยงกันนั่น งวดนั้นมันหลุด
ครับ
ถ้าบ่หลุดนี่มา0กับ1งวดนี้
0 กับ 1ที่ปู
แม่น0กับ1
ผมว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเก่าบนศูนย์ล่างคนนี้ <laughs> ครับไปกับมาเนี่ยครับผมว่าเนาะ
ตามงวดนี้มันมา0กับ1อยู่นี่
0 กับ 1ที่ปู
0กับ1มาหามา9กับ0นี่9 0เห็นบ่3หลักแสน
ครับผม
แต่ปี60นี่พลาดงวดเดียว
ปี60มาถึงปี65พลาดงวดเดียว
แม่น
ศูนย์นี่
3หลักแสนนี่
ครับผม
ตัวที่เขาไล่เบิ่งน่ะพลาดงวดเดียว
ครับ พลาดงวดเดียวครับผมเนาะ
งวดนี้มา0กับ1
0 กับ 1
แม่นแต่3หลักแสนเนี่ยดินได้แต่3หลักแสนแหละ0กับ1เขาก็เลย
ครับผมปู
ตัวนี้ก็มาซ้นกันอีกบัดนี่ ตัวนี้ก็ซ้นนั่นสูตรบักกัน หลักไว้นี่เห็นปะ
ครับ
9กับ0นี่มาซ้น
9 กับ 0
อันนี้0กับ1มาซ้นตัวนี้อีกบัด
ครับผมปู
นั่นแหละ
ของปะนี่ได้เดี๋ยวผมลงบ้าน457801ปู
อันนี้สิ
เขาดีด้วยครับผมของปะนี่ก็เขาดีครับผม
อันนี้78นี่78 78แล้ว
0 01 45 ครับผม
01 9 ออกแล้ว01แล้ว45แม่น
45ครับผม
45คือ34ผมเป็น34
45ครับผมพลงถึงวัน45ครับ
45 45
ครับผม
ก็7 7กับ8ถามมา8
มา8ติปู
แม่น ว่า8 เพราะเจ็ดมันอยู่ไก่โพด
อ๋อ ครับผม
มันอยู่ไก่ตัวเด่น
ลูกไก่ครับผมเนาะ
แม่น อยู่ไก่หลายแต่มา8เรือ8แต่มาถ้ามันบ่รู้เด้
ครับผมปู
ถ้ารู้มากเลยมา9เต็มๆเลย
มาเก่าติปู
แม่น
อ๋อครับผม
คือ 7กับ8นั่น บ่ปานใดนะ
เอาครับผมเนาะนี่ครับผม ถือว่าหน่อยคู่กับผมเนาะ บนครับหา91 90 81 80ครับผม30ล่างครับผมเน้นตกกัน09 60ครับผมเนาะ นี่ครับผมจับตามองครับผมตรงกันหลายที่มากครับผม นี่ครับผม เห็นมาปูกันที่แล้วนี่เลข
เนี่ย
นั่นแม่ผมว่าเลขเน้นหลวงวะ70 ปีเนาะ
ในหลวงที่
ครับผมพูดที่แล้วเห็นบ่7007ออกอีหลีเลย
แม่นมันก็นั่นอยู่ดิ
ครับผม
มันหลายเนี่ยแต่ว่ามันก็เทียละแต้มนะเดี๋ยวเขาก็เทียละแต้ม
<laughs> นี่ครับผมเนาะ ครับผมแคปหน้าจอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม